อาจารย์ไปดูพะเยาได้เลยนี่
อืม
แบบนี้ทั้งนั้นเลยที่พะเยา
อืม
ฝีมือค่อยนะ ต้องแบบนี้แหละ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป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 เมษาไป เมษาไปแน่ๆเมษาโควิดมันหมดแล้ว ติดตามงานการบูรณะ เมรุ วัดห้วยมุด วันนี้วันพระ วันพุธ
วันนี้วันผีล่า
ที่ 13 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2564
อันนี้เดี๋ยวปล่อยข้ามมานี่นี่
ขณะนี้ช่างก็กำลังดำเนินการปั้นหน้าบัน เป็นรูปลายดอกไม้
ข้างหลังไม่ปั้นนะอาจารย์หน้าบันนะ
ไม่ปั้นไม่ปั้นปั้นแต่ข้างหน้านี่พอละ เอาแต่ข้างหน้านี่พอ
เพดานจะเอาอันนั้นมาใส่ให้หนึ่งแผ่น ไอ้แมนเดแหล
มันดารา
โดยใส่เพดานให้หนึ่งแผ่นแมนดารา
ใส่ตรงนี้ข้างหน้านี่ มาติดหลอดไฟด้วยให้มันแจ้งแจ้ง ให้ช่างไฟมาทำไฟใหม่
ลูกน้องผมมันทำเป็นมีคนนึง ไม่ได้มาหรอก
อืม
พ่อมันตายแล้วไปอยู่กับแม่มันเลย
เอออาจารย์ต้นบุญ
สงสัยพ่อแม่มันเอาผัวใหม่มั้ง
ไม่ได้ใช้เลยใช้แต่มันอาจารย์
อืม
ก็เลยบอกว่าอาจารย์แล้วแต่จะให้มัน
หลานผมปั้นผมสอนมันปั้นได้หมดเลยนะอาจารย์
ไม่ให้มันก็ไม่เอา
ทีนี้พ่อมันตาย ไม่มีใครอยู่กับแม่น้อง เป็นผมหาผัวให้แม่แล้วก็มาทำงานต่อ
อือฮึ คิดได้นะ
อาจารย์รู้ไหมญาติเจมมาเป็นผีบ้ากันหมดนะ
ฮะ
เป็นบ้า
หาผัวให้แม่แล้วมาทำงานต่อคิดได้
ช่องเดียวได้เอ่ย ไม่สองช่อง
หัวปูนอกขนาด
อืม วันไหนดีก็ว่าดีแหวันไหนว่าบดีก็ว่าบดี
วัดตัวบดปั้นกี่วันก็รีแนบหลังนั่น
ช่างกำลังปั้นอยู่
อืม
ติดกระเบื้องโมเสส แล้วก็ปั้นไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วน
อาจารย์ถามดูมีใครจะถวายสัก3 ล้านไหม
นั่นแหละหาอยู่นะเพื่อว่าใครจะถวายสัก3 ล้าน หรือว่าใครขี่เครื่องบินมาแล้วทำเงินตกจากเครื่องบินนะ เก่งเว้ยตาติ๋มนี่เว้ยเอาเกาไผ่นี่ลงหมดเว้ย
สุดยอดเนาะแกเนาะ
ทำไมไม่จุดให้เราด้วย ติดกระเบื้องโมเสสสีทองอลาม สวยงาม วันๆไม่ถ่ายอะไรถ่ายแต่เมนเนี่ย